ฮัลโหล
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 สั่งน้ำไม่ดับ
พันปือนะคะ
เอาน้ำฮัลโหล
น้ำห้า
ได้ยินไหม
ห้าฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหล
Fire in the hole Fire in the hole ภาษาอีสานหาหมองลี หาหลุมหลบ
เสียงมันเล่นเกมกันเลยลาวนี่ มันไม่คิดช่วยงานบ้านมั้งเบล อย่ามัวเล่นเกมอยู่ตา
ว้า ป้าพินนี่ถูกทีเลยบอกเข้าเกมถึงนี่เพิ่งเล่นยังไม่ทันถึงตาดิใจแล้ว
เอาน้ำไปตรงที่วัดกันก็สั่งมา
คนนามไปวัด
แค่ไปแค่กลับอันทำรอบละคิดนะ
แคบกัน เฮ้ยพวกเองหามองลีก่อนหาหลุมหลบก่อนเดี๋ยวมา ภารกิจวันนี้พวกเราต้องขนน้ำ3 รอบเข้าใจไหมเอ้ย เริ่ม โอเคน้ำพร้อมแล้วพวกเองจะมองหน้าทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะ ต้องขึ้นรถดิ แล้วใครจะช่วยพี่ยกอ่ะไป วันนี้ลูกช้างขับ Hilux Revo Z Edition รุ่น Smart Cab รุ่นนี้ขอให้ลูกช้างขับรถปลอดภัยส่งน้ำสำเร็จด้วยเถิด แล้วขอให้ได้เงินเดือนสักที สาธุเพียง โอ้นี่รถคันนี้ขับนิ่มมากเลยเนี่ยไม่รู้สึกเมื่อยเลยแมนรู้ไหมว่าแต่วัดอยู่ไงนะเราเลยวัดหรือเปล่าเนี่ย ขับชิวๆขับสบาย แมนเห็นวัดไหมวัดอยู่ไหนเนี่ยวัดที่แม่ให้ไปเนี่ย นี่ไงข้อความเข้าแล้วเนี่ยสงสัยป้าพินตามแล้ว
มันเล่นเบลอไปไหนไหนลาวก็บ่อยแกไปแกกลับมา
เอา นี่ถึงแล้วนี่ บ้า ครับชิวครับเพลินยังถึงวัดแล้วฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแล้วครับ
ฮัลโหล
ที่พอทานสั่งฮาโลใช่ไหมครับสั่งน้ำฮาโล
ฮัลโหล
ให้ผมวางตรงไหนครับเดี๋ยวผมยกไปวางก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดต่อครับได้ครับเอ้ยเกอเดี๋ยวยกเลย5 โล ฮาโลจริง แต่แกแรง3 รอบนี่
ฮัลโหล
ใช่ไหมเกอร์
ฮัลโหล
ฮาโลน้ำฮาโลฮาโลฮาโล เหม็ดรถเลยทีนี้ นั่นแกสั่งเหม็ดรถ ไม่พอแล้วนี่ ต้องไปรอบสองแล้ว แคบเอาลงนะ โอ้ นี่เขากินน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกอะ ป้าพินแกก็ใจดีนะ ทำบุญเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นานนักหนาเลยนี่ ไหนโทรศัพท์ไปไหนลาว โทรหามันนิดลาวติ เอามาแล้วป่านไหนแล้วเบล
เอ้า ป้าพินอยู่พื้นไม่รู้ว่าลุกมาแล้ว รอบสองไงนี่ป้าพิน แค่ทำรอบอยู่
เอ้า ใจขยันป่านนี้ ทำงานเร็วป่านนี้ เดี๋ยวให้ทิปนะ
ทิปเก็บไว้ตะแม่ รอทิปเก็บไว้เที่ยวดีกว่า ถึงคนใดต้องสองสามรอบนู่น ไม่ต้องเติมน้ำมันกัน
ไรรถคันนี้มันประหยัดน้ำมันเหรอ
ใช่แล้วแม่ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันแม่ เพราะเทคโนโลยีไออาร์ตในรถไฮลักซ์รีโว่ Z Edition รุ่นสมาร์ทแคปแม่ มาพร้อมเทคโนโลยีระบบหัวฉีดควบคุมการจ่ายน้ำมัน ปรับเป็นละอองฝอยแม่ ช่วยในการเผาไหม้ได้ดีขึ้นแม่ เครื่องยนต์เงียบ ไอเสียต่ำ นี่ยังมีอีกอย่างนะแม่ เพราะมีเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power เครื่องยนต์ GD Generation 2 ที่มีพละกำลังเหมาะสมต่อการใช้งานจริงแม่ รถมันประหยัด เครื่องแรงนะ ไม่ใช่เครื่องแกง สมแล้ววันนี้ รถคันนี้เป็นรถคู่ใจเบลเลย ไฮลักซ์รีโว่ Z Edition รุ่นสมาร์ทแคป นี่มีตังค์หยอดกระปุกทุกวันเลย เงินมันเหลือแม่ มันประหยัดไง เนี่ย วันนี้สมตังค์พาแม่ไปเที่ยว LA ไปไหม ร้อยเอ็ด ไป ไป แม่เติ้ลมาช่วยขนน้ำก่อนนะ มาเร็ว รับไว้ ตอนนี้รอบไรล่ะ เกิดรอบไรแล้วนี่ รอบ 3 แล้วเหรอ บ้า เร็วเติ้ล อย่ามัวเดินไปเดินมาอยู่